ผมใช้ชีวิตติดหน้าจอทั้งวัน ทั้งทำงาน อัปเดตข่าวสาร วันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง ถึงจะไม่เจอแสงแดด แต่แสงบลูไลท์จากหน้าจอมือถือและคอมพิวเตอร์ ถึงมันจะไม่ร้อน แต่ก็ทำให้ผิวหมองคล้ำ และแก่ก่อนวัยได้ เป็นผู้ชายก็กลัวแก่กลัวดำเหมือนกันนะครับ ผมเลยไม่เคยพลาดที่จะทากันแดดในทุกๆวัน แต่ต้องเป็นกันแดดที่ทาและปกป้องได้ทุกแสง ทั้งแสงบลูไลท์จากหน้าจอ รวมทั้งแสงแดดที่ต้องเจอเวลาไปออกกำลังกาย เทใจให้หลอดนี้เลยครับ กันแดดที่เหมาะกับผู้ชาย active อย่างผม จะแสงไหนก็เอาอยู่ ทาแล้วไม่มัน ไม่ทิ้งคราบขาว ไม่ต้องกังวลคนจะทักว่าผิวขาววอก จะแสงหน้าบ้านหรือแสงหน้าจอก็จะขอหน้าหล่อไปกับกันแดดหลอดนี้นานๆ aviance ไฟว์ in วัน ยู วี Expert ชอบที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาเลยครับ